วันนี้ก็มีเวฟเหมือนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วก็เป็นเวฟเหมือนกัน วันนี้ก็เป็นเวฟสไตล์ พ่อลูกอ่อน ก็แนะนำก็คือพี่แอด
ครับผม
ก็คือน้องๆในโซนสุพรรณก็จะรู้จักกันดีครับ เพราะพี่เขาก็จะเปิดพวกอู่ด้วย คันนี้ก็จะเป็นแนว คลีนเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือมีเบาะเด็ก ผมก็จะมาดูช่วงชุดล้อเลยนะครับ ชุดล้อพี่แอดก็จะใช้เป็นล้อคอมดาว เจอคอมดาวอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นคลิปที่ 4 แล้วที่ใช้คอมดาว ก็จะเป็นล้อน้ำเงิน คอมดาวนี่หน้าจุดเท่าไหร่พี่
จุดสี่ครับ
ก็จะเป็น 1.4
ใช่
ยางก็จะเป็น 50/100 ก็จะเป็นคาเมลนะครับ เป็นยาง คือยางราคาไม่ค่อยสูงมากแล้วพี่เนาะ
ใช่ใช่ ว่ารอบหน้าจะเปลี่ยนเป็นมิชลินแล้ว
มิชลิน
แต่รถไม่ค่อยได้ใช้งาน
เพราะคันนี้ก็จะจอดอู่อย่างเดียว
จอดอย่างเดียว ไม่มีเวลาขี่
ส่วนจานนี้เป็นจานอะไรพี่
จานทั่วไปครับตัวนี้ราคาก็ไม่แรงอยู่ประมาณ800
จานอยู่ประมาณก็ใช้ได้ดีเนาะครับ
ใช้ได้ดีครับ
ก็จะมีบิลลิ่ง
ใช่
พี่จานบิลลิ่งเยอะๆเนี่ย มันมีผลอะไรกับผ้าเบรกนะ
มันก็จะกินผ้าเบรกหน่อยครับแต่ก็เบรกก็โอเคเลย รถคันนี้จะเน้นแบบ เรียบๆไม่เน้นราคาครับเป็น ของแต่งทั่วไป
โช้คก็จะเป็นโช้ค
125ตรงตัวเลยครับ
125 ตรงรุ่น
ครับ
แต่ปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นของ
ของ125ตัว LED ตัวนี้แท้เลย
แท้นี่เขาเบิกมาเท่าไหร่พี่
ตรงนี้ไม่แน่ใจครับอันนี้คือได้มาอีกทีหนึ่ง
สีนี่มาบิวป่ะ หรือว่า
ไม่ใช่เลยสีมันเลยสีของมันเลยครับตัว
สีมันเลย
LED เลย
แล้วก็ประกบด้วย เขาก็จะมีขาอะแดปเตอร์
ขาจับใช่ใช่ของมันเลยมันมีชุดแปลงมาเรียบร้อยเลยครับ
ราคาแรงไหมพี่ขาตัวนี้
อันนี้อยู่ประมาณ 200บาท
ราคาก็จับต้องได้
ใช่ใช่
ส่วนสาย
สายก็ทั่วไป
ทั่วไป
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือสวยงามนะพี่เนาะ
ใช่สวยงาม
น็อตก็จะเป็นน็อตเลด
ใช่น็อตเลส
น็อตเพาจะเป็นนคมนะครับ
น็อตนคมครับ ส่วนหัวเครื่องนี่
ดุม
ดุมก็ตรงตัวเลย
125 ตรงรุ่น
ใช่ตรงรุ่นเลย
ส่วนมือเบรกก็
ตัวนี้
ปั๊มบนเวฟ100
ใช่125แท้เลย
อ๋อ ตัวนี้เป็น125แท้
ใช่ครับ
มือเบรกอย่างงี้เขาเรียกว่ามือเบรกอะไรพี่
อันนี้ได้มาอีกทีมันเป็นของงานสร้างอ่ะมันแบบ น้องเขาให้มาแต่เป็นงานแท้ไงงานปรับจริงได้จริงหมด
เว้าเยอะไหมพี่
ไม่ใช่
เว้าหรือว่าไม่เว้าเลย
ไม่เยอะครับ ใช่ไม่เว้าเลยปกติ ปกติได้เลยใช้ได้เลย
ก็คือนิดเดียวอ่ะ
ใช่ปกติเลย
ด้านบนก็ จะยังคงสภาพเดิม
ใช่ อันนี้เน้นเรียบๆของแพงไม่ชอบชอบของราคาแต่ต้องได้แล้วดูลงตัว
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เพราะบางทีคนดูเขาดูมีแต่ของแท้อะเขาก็จะบอกเฮ้ยไอ้ห่า
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่ารถที่ร้านส่วนมากจะแต่งแบบ
ดูแล้วมันจับต้องไม่ได้
ราคาย่อมเยา
ชุดล้อหลังก็จะเป็นโช้คโอลีน
ใช่อันนี้ก็ราคาทั่วไป
มันมีงานเกรดไหมโอลีนตัวเนี้ย
อันนี้ก็งานเกรดครับอันนี้แค่ 10A
10A ราคาแรงไหมพี่
ราคาตอนไอ้นี่อยู่มัน1,900ไม่แพงใช่
1,900
ก็ใช้งานก็ปกติ
ส่วน ผมขอถามหน่อย เวฟ125ส่วนใหญ่ทำไมชอบใส่ชุดของเวฟ100เวฟ100
คือมันเดี๋ยวนี้มันมีขายทั่วไปไงคือมันแล้วแต่บางคนก็เอานี่ไปเลยจบมันคล้ายๆกันหมดครับ
แต่ทรงมันก็ได้อยู่
ใช่
ชุดบิลลิ่งนี่ได้มาเท่าไหร่พี่ตัว
อันนี้ฝานี่ซื้อมา
ฝาปิด
เอ้ยอันนี้จ้างช่างกบ
ช่างกบ
สิวบาลเบลลิ่งมาให้ครับ เป็นลงกลึงเลย
ลงตัวครับผม ชุด
บูทในใช่
ยึดสเตอร์ก็บิลลิ่ง
ใช่แล้วก็บูทในก็งานของช่างคม ซื้อมาเป็นตัวแล้วก็มากลึงเอา
มัดเขา ต่อไปขาตั้งข้างก็จะเน้นอลูงานทั่วไป
ใช่ ทั่วไป
ก็จะมีงานชุบคอมเมียมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพื่อความสวยงาม สเตย์พักเท้าสีเดิมนะพี่เนาะ
สีเดิมสีเดิมเลย
ยึดด้วยน็อตเลนคม ตัวนี้ไม่ของหนุ่ยใช่ปะสายฟ้า
ใช่ใช่ครับนู่นครับ
คันเกียร์เป็นของหนุ่ย
อันนี้ก็800 กว่าบาท
800 กว่าบาท ส่วนแข็งเครื่องเขาเรียกว่าสีอะไรพี่อย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นสีรองพื้นแล้วก็ลงเกล็ดสีบอล
มัน
ก็จะมีประกาย
ก็จะมีเกตวิบวับ
ใช่อันนี้มัน ความชอบส่วนตัว ไม่เหมือนใคร <laughs> คันนี้จะทำอะไรไม่ค่อยจะเหมือน
ข้างในก็จะเป็นงานยิงทราย
ใช่ครับ
โหดูสะอาดมากเลย
ใช่ครับ
ยิงทรายแบบนี้เขาเรียกว่าทรายแก๊สบิดป่ะพี่
ใช่ครับแก๊สบิด แล้วก็พ่นอะลิโคสมั้ง
ดีโค้ด
เคลือบไม่ให้มันสกปรกมันจะดูสวยตลอด
ครับผม สเต็ปเครื่อง
สเต็ปเครื่องก็ลูก56ชักเดิม วาล์วเดิม เน้นยาวๆครับ
แต่แอบเห็นคาบูแล้ว
ใช่ไอ้คันนี้ไล่ฝาอย่างเดียวครับ
คาบูอะไรพี่
ขบวนเอ็นโป
ก็
แท้
เคยจับพี่ GPS ป่ะ
ไม่เคยจับ แต่ถ้าความก็ตายอ่ะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ จริงครับจริงครับ คันนี้ออกทริปมีเครื่องน่าจะไม่มีปัญหาเนอะพี่สเต็ปนี้
<laughs> ไม่เคยมีปัญหาเลยครับคันนี้สบายสบายรถช่างอ่ะ
รถช่าง ส่วนเบาะเด็ก
ใช่อันนี้พ่อลูกอ่อน
ใช่เพราะพี่เพิ่งมีลูกด้วย
ใช่ลูกชายก็ชอบรถเหมือนกันชอบซิ่งเหมือนกัน
ก็จะเป็นกันตก
เบลลิ่ง
เบลลิ่ง
ใช่ครับ
ราคาแรงไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้ ช่างกบเบลลิ่งมาครับ
อ๋อช่างกบอีกแล้ว
ครับ
ส่วนคันสตาร์ทก็จะเป็น
ทั่วไปครับ
สตาร์ทได้จริงไหมพี่เพราะว่าพี่สตาร์ททุกวัน
จริงครับ ใช่
ราคา
ราคาไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับ จำไม่ได้
ส่วนน็อตแข็งก็จะเป็น ของนักคมนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าไอ้ที่ใส่ได้เพราะว่าไล่กำลังในฝาใหม่ครับเพราะผมชอบยาวๆมันเลยสตาร์ทได้ปกติไง
คอท่อก็จะเป็น28มิล
ใช่ครับ
แบบนี้เขาเรียกผ่าพี่ผ่าแหละ
ผ่าหมกครับ ผ่าหมกเงียบเงียบสุดๆอะ แต่ไม่อั้นคันนี้ขี่สบายเลย
ต่อไปก็มาชุดสี
ใช่
คันนี้
ชุดสีก็ทั่วไป
เป็นชุดสีทั่วไปนะครับ
ใช่สั่งมาสั่งสีมา
สั่งสีนี่คือ
คือเราอยากได้สีนี้เลย
ก็คือมายกเฟรมเลยยกเปลือกได้มาราคาเท่าไหร่พี่
ใช่มายกเลย ตัวนี้อยู่2,300ครับ
2,300
ใช่
หน้าปัดก็ยังเป็นหน้าปัดยังคงเป็นหน้าปัดสภาพเดิมนะครับ
ใช่ สภาพเดิม
ยังไม่ได้บิ้ว
ตัวนี้หัวเป็นหน้าแหลมแต่หัวเถิก
การแปลงหน้าแหลมเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไรมั้งเอ้ยหน้าแหลมแปลงเป็นหัวเถิก
ใช่ครับ
ต้องเปลี่ยนแฮนด์ด้วยปะ
เปลี่ยนหมดเลยครับเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนตุ๊กตา แล้วก็ใหม่ก็ปกติหมดทุกอย่าง แล้วก็เดินระบบไฟใหม่ให้มันเอง
โดยรวมแล้วคันนี้ ลงตัวครับรถช่างแรงด้วย
ไม่แรงไม่แรงไปเรื่อยๆ
<laughs> แรงดิ แล้วพี่เขาก็มีอีกคันหนึ่งรุ่นอะไรนะที่พี่บอกผม
ใช่ ก็ มีไอแซ
RXZ ในตำนานนะครับผมเคยเห็นแล้ว สวยด้วย ก็ เดี๋ยวถ้าพี่เขาว่างเดี๋ยวผมก็ขอไปรีวิวเนาะขอไปชม
ได้ได้ครับ
คลิปนี้ก็ขอฝากเวฟ125ของพี่แอดด้วย
ครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ Off 125 Racing
แล้วก็จะมีนี่นูโวอีกคันหนึ่ง
ใช่พี่เขาจะมีนูโวอีกคันนึง
ใช่ครับ
รถเยอะครับรถสวยด้วยเป็นรถก็คือ
จากทางร้านแล้วครับ
เป็นรถของพี่เขาแล้วราคาก็ จับต้องได้ คืออะไรไม่ได้เทพแต่คือลงตัวแบบคันนี้ สุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมกดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วผมก็จะมีแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับที่กำลังขึ้นด้านซ้ายตอนนี้นะครับ ก็จะมี รูปรถ นิดๆหน่อยๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม